EP 74 เปลี่ยนจิตวิญญาณได้จริงหรือ ถามหนุ่มแบงค์หาดใหญ่ถามว่า วันนี้ขับรถกลับจากที่ทำงานกำลังดูลมหายใจ และดูร่างกายที่ขับรถ หัวก็แล่นเข้ามาเลยว่า ร่างกายหายใจ ใจเป็นคนดู ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ภาพจากหลวงพ่อปราโมทก็ขึ้นมา พลันฉุดคิด ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แล้วลมก็ตีขึ้น ไม่ถึงกับอ๊วก แต่ก็เกือบ จับใจความได้ว่า เราแค่ดูร่างกายเฉยๆ แล้วปล่อยให้ผู้รู้ ผู้ตื่นเขาครอง นั้นเราเป็นผู้ดูและดูเฉยๆ ดูปล่อยให้ผู้ตื่นเขาทำงาน ปล่อยไหลไปตามสภาวะของผู้ตื่น โดยผู้รู้ดูเฉยๆ ขอคำชี้แนะครับ ตอบ ถ้าเธออยากรู้ความจริง ฉันจะบอกเธอว่า เมื่อเรายกระดับจิตขึ้นแล้ว เธอจะไม่เหมือนเดิมอีก แม้เธอจะรู้สึกว่าเธอเป็นคนเก่าก็ตาม จิตวิญญาณดวงใหม่จะแทรก เปลี่ยนจิตเก่าของเธอ ฉันย้ำเธอเสมอว่า เราคือกระป๋องเปล่าจริงๆ ขนาดจิตวิญญาณยังไม่ใช่ตัวเราจริงๆเลย เราคือร่างผ่านของเราจิตวิญญาณแต่ละระดับ ที่จะมาใช้ร่างของเราเพื่อมาเรียนรู้ผ่านประสบการณ์อันหลากหลาย เพื่อยกระดับยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างไม่สิ้นสุด เพราะหลายดวงจิตไม่อยากจะเสียเวลา ค่อยๆมาผ่านประสบการณ์ เริ่มแรกแต่เด็กแล้วค่อยๆโต ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงกระโดดข้ามช็อตมาที่ร่างผู้ใหญ่ที่ยกระดับจิตแล้ว นี่ล่ะที่เรียกว่าการย่นย่อภพชาติและเวลาแห่งการเรียนรู้อย่างเร่งด่วน ดวงจิตวิญญาณแต่ละดวงจะรอคิวรอร่างที่ยกระดับจิตแล้ว เพื่อเข้ามาเปลี่ยน เพื่อมาเรียนรู้ผ่านร่างของเราไปเรื่อยๆ และยกระดับจิตต่อไปและต่อไป เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราได้เปลี่ยนจิตวิญญาณแล้ว ดูจากเพื่อนหรือคนรอบตัว จะบอกเราเองว่า ฉันว่าเธอเปลี่ยนไปนะ ใช่ และมันก็เป็นสิ่งนั้นจริงๆ เมื่อเรายกระดับจิตแล้ว เราจะไม่สามารถหวนกลับคืนสู่จิตภาคต่ำได้อีก ดังโสดาบัน มิอาจกลับวกวนสู่จิตระดับจิตเบื้องล่างได้อีก เฉกเช่น แต่ก่อนเรากินเนื้อสัตว์ แล้วเปลี่ยนมาทานเจมังสวิรัติ อย่างแจ้งจิตพุทธะระดับโพธิสัตว์ ดวงจิตวิญญาณระดับสูง จะเข้ามาแทนที่จิตดวงเก่า แบบที่เราไม่อาจรู้สึกตัวได้เลย และเราก็ไม่สามารถกลับคืนไปกินเนื้อสัตว์ได้อีกต่อไปแล้ว วิญญาณจึงเป็นของสากลจักรวาลโดยแท้ ที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวเราชื่อโน้นนี้ เพราะมีสมองอัตตาตัวปลอมคอยคุมไว้เท่านั้นเอง หามีตัวเราให้ยึดได้จริงๆไม่ เมื่อเราตายลงอัตตาตัวปลอมก็คืนสู่ดินน้ำลมไฟ จิตตัวปลอมนี้อาจจะสร้างนรกขึ้นมาในช่วงเวลาสั้นๆ ในมิติสี่เป็นโลกของวิญญาณก็ย่อมได้ แต่นรกจริงๆหามีไม่ ในโลกแห่งปรมัตถ์ เพราะวิญญาณเป็นของสากลที่เลยมิติห้า จึงไม่อาจมีนรกได้ เมื่อเราตายจิตวิญญาณจริงๆของเราก็คืนกลับไปหลอมรวมกับพระพุทธ กอดและพระผู้สร้างไปโดยปริยาย ดังนั้นพระพุทธเจ้าพร่ำบอกเรามาตลอดว่า ขันธ์ห้าไม่มีอยู่จริงๆ เราไม่สามารถยึดกายจิต หรือแม้แต่วิญญาณว่าเป็นของเราได้เลย หากหลงไปยึดเมื่อไหร่ก็จะทุกข์เมื่อนั้น ธรรมที่ลึกล้ำที่สุดของที่สุดก็คือ ไม่ต้องเข้าไปทำอะไรกับกายกับจิตใดๆเลย ทั้งรูปเวทนา สัญญาสังขารและวิญญาณ ไม่มีอะไรที่เป็นของเราได้จริงๆเลย นี่คือหัวใจของบทสวดที่สูงที่สุดแห่งที่สุดแห่งการบรรลุปรมิตาหฤทัยสูตรนั่นเอง ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 30 มิถุนายน 2565